ขอให้มันเป็นอุทาหรณ์ละกันให้กับผู้หญิงที่เป็น Public แบบว่าพวกไลฟ์สตรีมพวก content creator หรืออะไรทั้งหลายแหล่ละกันนะครับ จะให้ชื่อเรื่องว่า ไลฟ์แชท คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งละกันที่เป็นนักศึกษาหญิงในมหาวิทยาลัยหญิงล้วน ตอนที่เธอเรียนมหาวิทยาลัยเธอไม่ได้เข้าร่วมชมรมใดๆเลย แต่ว่าเลือกจะเอาเวลาเข้าชมรมไปทำงาน Part-time โดยที่งาน Part-time ที่เธอทำเป็นร้านอาหารใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่หนึ่งละกัน อยู่แถวๆย่านฮะชิโอจิที่เธอเช่าอยู่ อัตรารายได้ในการทำงาน Part-time ที่ร้านอาหารจะอยู่ที่ 900 เยนต่อชั่วโมง ประมาณ 200 กว่าบาทต่อชั่วโมงอ่ะคือมันเยอะมากสำหรับบ้านเราแต่สำหรับบ้านเขามันถือว่าน้อยมาก แล้วก็ทางบ้านอ่ะคอยส่งเงินมาให้ทุกๆเดือน 50,000 เยนเป็นค่าเช่าอพาร์ตเมนต์แล้วก็เงินค่าใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยประมาณ 20,000 เยนทุกๆเดือน คือมันอาจจะฟังดูเยอะถ้าเป็นเงินไทยเนาะคือ 20,000 กว่าบาทโดยที่ไม่รวมเงินทำงานอะไรเงี้ยแต่สำหรับญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ได้เยอะเลยคือค่าครองชีพเขาสูงกว่าเราประมาณหนึ่งและเงินที่เธอจะใช้ในการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพวกเที่ยวกินใช้ส่วนตัวของเธอมันก็จะเป็นเงินที่ได้จากการทำงาน Part-time เท่านั้นแต่อย่างที่บอกนะว่าเงินที่ได้จากการทำงาน Part-time มันก็ไม่ได้มากมายอะไรขนาดที่ว่าจะให้เธอใช้ชีวิตสุขสบายคือแค่ใช้ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหรือแค่ไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็หมดละมันก็เลยกลายเป็นว่าเธอตัดสินใจที่อยากจะหา Part-time แบบใหม่ๆเพื่อที่จะหาเงินได้ง่ายมากขึ้นในเวลาสั้นๆจนเธอบังเอิญไปเจอประกาศหนึ่งละกันเป็นประกาศแบบรับสาวทำงานอยู่ที่ย่านสถานเริงรมย์โดยไอ้โฆษณาเนี้ยมันเป็นซองกระดาษทิชชู่ที่คนเวลาจะแจกเวลาเราเดินผ่านย่านเริงรมย์แจกเป็นทิชชู่นะแต่ข้างในซองทิชชู่จะเป็นเหมือนประกาศรับสมัครงานรับอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเธอก็ไปเจอกระดาษทิชชู่เนี่ยที่ตรงหน้าสถานีรถไฟฟ้าแถวย่านเริงรมย์ตัวของผู้เล่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนไม่ชอบแต่งตัวเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็เป็นคนรู้สึกต่อต้านการทำงานในสถานเริงรมย์ประมาณหนึ่งด้วยแต่ในคำประกาศโฆษณาที่อยู่ในซองทิชชู่เธอมันขึ้นเลยว่าถึงจะพูดไม่เก่งก็ไม่มีปัญหาแล้วก็มี QR code พร้อมกับ URL ของเว็บไซต์เขียนเอาไว้อยู่ตัวเธอก็เลยสนใจว่าเอ๊ะพูดไม่เก่งก็ทำงานได้หรออย่างที่เราเข้าใจนะเด็กเชียร์เบียร์เด็กเชียร์แขกเด็กอะไร เงี้ย PR มันต้องใช้คำพูดเก่งๆเพื่อจะแบบเชียร์ให้ลูกค้าซื้อเบียร์ซื้ออะไรเพิ่มเธอถึงจะได้ยอดใช่ไหมแต่พอเธอเจอคำว่าพูดไม่เก่งก็ไม่มีปัญหาเธอรู้สึกว่าเอ้ยเธอก็น่าจะทำได้เธอก็เลยลองกลับมาถึงที่บ้านเธอก็ลองใช้โน้ตบุ๊กที่เธอมีเชื่อมต่อกับ
PR PR
URL ของเว็บไซต์ก็พบว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่ประกาศรับผู้หญิงมาเปิดไลฟ์แชทก็คือไลฟ์แบบไลฟ์อย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีคนมาคุยเล่นกันมีอะไรเงี้ยไลฟ์แชทก็คือการให้ผู้หญิงใช้เว็บแคมเผยแพร่ภาพตัวเองเนาะแล้วก็ให้ลูกค้าเข้ามาดูพร้อมกับแชทคุยกันอย่างที่เราเข้าใจเหมือนบิงโกไลฟ์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยโดยเนื้อหาของการไลฟ์จะแล้วแต่ผู้หญิงแต่ละคนบางคนก็แค่เปิดหน้าคุยกันบางคนปิดหน้าบางคนใส่ชุดว่าบิวบางคนแต่งตัวธรรมดาถึงขั้นบางคนแก้ผ้าบางคนก็จะแชทคุยแค่แต่เรื่องเซ็กบางคนก็คือคุยแต่เรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่องหุ้นเรื่องอะไรคือมีทุกแนว ซึ่งเว็บเนี้ยจะจำกัดอายุคนสมัครก็คือว่าต้องอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป แล้วก็มีกฎเพียงข้อเดียวว่าต่อให้แก้ผ้านะก็ห้ามโชว์ของลับแค่นี้กฎมีแค่นี้ ลูกค้าที่เข้ามาในเว็บไซต์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย และทุกคนที่เข้ามาจะพยายามจ่ายเงินเพื่อซื้อคะแนน แล้วก็จะใช้คะแนนนั้นๆเข้าไปดูภาพที่กำลังเผยแพร่อยู่ของผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงแต่ละคนก็จะใช้คะแนนไม่เท่ากันเนาะแบบดังมากก็ใช้คะแนนเยอะอะไรเงี้ย และตัวผู้หญิงนั้นๆ แต่ละคนก็จะได้ส่วนแบ่งจากเงินที่ลูกค้ามาซื้อคะแนน นักศึกษาหญิงคนนี้เห็นว่าเออก็น่าสนใจก็เลยอ่ะลงทะเบียนแล้วก็ทำงานเป็นผู้หญิงเปิดไลฟ์แชทเธอได้เริ่มงานทันทีวันนั้นเลยใช้โน้ตบุ๊กของเธอนี่แหละแล้วก็ใช้กล้องที่มันอยู่บนโน้ตบุ๊กทำงาน แต่ตอนไลฟ์เธอไม่อยากที่จะเปิดเผยตัวจริง 100% เธอเลยเลือกที่จะใส่วิกทุกครั้งที่มาไลฟ์เพื่อจะปกปิดทรงผมจริงๆ หรือรูปร่างของเธอจริงๆอะไรเงี้ยพอเธอเริ่มเผยแพร่ภาพครั้งแรกก็มีลูกค้าเข้ามาทันที ลูกค้าบางคนเข้ามาก็แบบแก้ผ้าสิแก้ผ้าสิอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าช่วยตัวเองให้ดูหน่อยช่วยตัวเองหน่อยคือมันมีคนแบบอย่างเงี้ยอยู่จริงๆอะไรเงี้ยแต่ตัวเธอมักจะปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าห้องเนี้ยแชทคุยอย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นลูกค้าที่จะเข้ามาดูพวกภาพเปลือยภาพอะไรเงี้ยก็จะออกจากแชทไปทันที แต่ภายในกลุ่มลูกค้าทั้งหมดที่คอยเข้ามา มันก็จะมีบางคนที่เข้ามาเพื่อแชทเฉยๆ ซึ่งการแชทคุยกับลูกค้ากลุ่มเนี้ยมันจะสนุกสนานมากเหมือนเราโต้ตอบกับช่องแชทในช่องเราเนี่ยแหละ เธอจะพยายามแอบซ่อนตัวจริงของเธอผ่านเว็บแคมแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ ผ่านไปประมาณ 1 เดือน เธอเก็บสะสมคะแนนได้ตีเป็นเงินนะประมาณ 50,000 เยน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังเลิกเรียน เธอทำงาน Part-time ที่ร้านอาหาร กลับมาบ้านก็จะเปิดไลฟ์แชททันที โดยเธอมีกำหนดการเปิดไลฟ์แชทสัปดาห์ละประมาณ 3 ครั้ง แชทคุยไม่กี่ชั่วโมง ก็จะได้เงินต่อเดือนประมาณ 50,000 เยน เป็นงาน Part-time สำหรับเธอที่รู้สึกว่าดีมากๆ นอกจากเธอมีรายได้ประมาณ 50,000 เธอมีลูกค้าประจำด้วยอยู่ประมาณ 4 คน คือเมื่อไหร่ที่เธอเปิดไลฟ์แชทเนี่ยมันจะมีลูกค้าประจำของเธอเข้ามาในห้องแชททันที โดยลูกค้าประจำของเธอจะเข้ามาแบบนั่งคุยกันเพื่อให้สบายใจเท่านั้น และทุกคนก็ดูเหมือนจะเป็นพนักงานบริษัทด้วย โดยลูกค้าประจำของเธอจะใช้คะแนนเป็นจำนวนเงินประมาณ 2-3 พันเยนเพื่อเข้ามาแชทคุยประมาณ 1-2 ชั่วโมง โดยในห้องแชทจะมีทั้งการใช้อีโมจิใช้เสียงพูด บางครั้งเป็น Open Chat Open Chat คือการไลฟ์ปกติอย่างเงี้ยแหละ คือทุกคนสามารถเห็นแชทของเราด้วยกันได้อะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็มีการแชทส่วนตัวไลฟ์ไปแล้วในห้องแชทจะมีแค่คนคนเดียวที่ซื้อแชทส่วนตัว พอผ่านไปมา 2 เดือน ตัวของผู้เล่าก็เริ่มสนิทกับลูกค้าประจำจนแบบบางครั้งอะเผลอที่จะเล่าข้อมูลส่วนตัวของตัวเองไปทั้งที่พยายามจะปกปิดมาตลอดอะไรเงี้ย เช่น ข้อมูลที่หลุดไปก็จะมีตัวเองเป็นนักศึกษาหญิง อายุตึ๊ดๆปีทำงาน Part-time อยู่ที่ร้านอาหาร อาศัยอยู่ที่เมืองโตเกียวฝั่งตะวันตก และจนกระทั่งเธอก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนอยู่ดีเธอก็มีแฟนเป็นครั้งแรกในชีวิต หลังจากทำงาน Part-time เปิดไลฟ์แชทไปได้ประมาณ 6 เดือน แต่แฟนเธอไม่ได้มาจากไอ้ไลฟ์แชทนะ เธอตัดสินใจตั้งแต่ก่อนเริ่มทำงาน Part-time ไอ้ไลฟ์แชทนี้แล้วว่าจะเลิกทำเมื่อมีแฟน พอเธอมีแฟนขึ้นมาจริงๆเธอก็เลยเหมือนประกาศหน้าเพจว่าแบบว่าจะปิดการไลฟ์แชทแล้วนะจะเลิกทำแล้วสิ้นเดือนนี้ พอเธอประกาศไปอย่างเงี้ยที่หน้าโปรไฟล์ลูกค้าประจำก็จะมาแบบเข้ามาเม้นอำลาแบบโอ้ขอบคุณมากเลยนะ ที่ผ่านๆมาสนุกมากเลยโอ้คงจะรู้สึกเหงานะถ้าไม่ได้แชทคุยกันอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการปิดไลฟ์แชทวันนั้นนะไม่ได้ปิดไม่ได้เลิกทำแต่อยู่ดีๆก็มีลูกค้าส่งข้อความบอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ พยายามเรียนเข้านะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแบบว่าโห แบบทุกคนรักเธอแบบว่ามีแต่คน support เธออะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้นเธอก็ตื่นมาแล้วก็ login เข้าไปไลฟ์แชทกะว่าจะเข้าไปอ่านข้อความต่างๆที่เธอไม่ได้อ่านหลังจาก log out แล้วอะไรเงี้ยแต่ทันทีเธอ login ปุ๊บก็มีคนเข้ามาในห้องไลฟ์แชททันทีแล้วก็ขอเปิดแชทส่วนตัวด้วยก็คือเหมือนซื้อพิเศษคนคนนั้นคือลูกค้าประจำที่ชื่อว่าคุณ S คุณ S นี่เป็นนามสมมุตินะคือที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คุณ S เนี่ยจะชอบเปิดแชทส่วนตัวเสมอเป็นลูกค้าที่ชอบแชทคุยแบบ2ต่อ2เธอก็เลยกดปุ่มตอบรับคุณ S แล้วก็ทักทายกันแต่คุณ S ก็สวนกลับมาเลยว่าคือหนูตึ๊ดๆเนี่ยคือชื่อของผู้เล่านะจะเลิกไลฟ์แชทแล้วหรอตัวคุณผู้เล่าก็เลยตอบว่าใช่ค่ะพอดีแบบมีเรื่องเยอะแยะเข้ามาอะไรเงี้ยลูกค้า S ก็ถามต่อว่าเรื่องเยอะเนี่ยคือเรื่องอะไรตัวผู้เล่าก็เลยถามตอบแบบส่งๆประมาณว่าเรื่องมหาวิทยาลัยเรื่องงาน Part-time อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยค่ะแต่ลูกค้า S ก็ยังเซาซีต่อว่าเล่าให้ละเอียดละเอียดหน่อยสิตัวเธอก็เลยตอบกลับไปแบบไม่ใส่ใจว่าแบบว่าจะเพิ่มชั่วโมงทำงาน Part-time แล้วก็อยากตั้งใจเรียนลูกค้า S ก็เลยยังเซาซีต่อว่าอ้าวก็ยังคงไลฟ์ตอนกลางคืนได้ไม่ใช่หรอตัวเธอก็พยายามจะตอบอีกว่าก็คือจะอ่านหนังสือตอนกลางคืนด้วยค่ะขอโทษด้วยนะแบบไม่สะดวกจะไลฟ์จริงๆไอ้ลูกค้า S ก็ยังคงดื้อต่อว่าเรียนหนังสือเยอะแบบนี้ทุกวันน่ะเยอะจนแบบหาเวลามาไลฟ์ไม่ได้เลยหรอแต่เธอก็ยังคงแบบว่าใช่ค่ะแล้วแบบพอดีจะสอบเอาใบอนุญาตด้วยคือสอบใบอนุญาตคือเหมือนแบบเขาเรียกว่าใบอนุญาตทำงานใบอะไรของญี่ปุ่นเขาอะตัวลูกค้าเอสเนี่ยก็ยังไม่เลิกลานะยังคงแบบแล้วเสาร์อาทิตย์อะกลางวันก็ได้มาแบบ login ไลฟ์ไม่ได้เลยหรอตัวเธอเลยตัดจบไปว่าคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปเรียนขับรถอยากไปเรียนขับรถที่โรงเรียนสอนขับรถลูกค้าเอสยังคงถามเซ้าซี้หลายเรื่องจนเธอรู้สึกรำคาญก็เลยแบบเริ่มตอบแบบส่งๆบ้างโกหกบ้างหวังจะตัดจบบทสนทนาให้ไวที่สุดคือที่ผ่านมาลูกค้าเอสอะจะไม่ถามเซ้าซี้แบบนี้นะออกจะเป็นคนนิ่งๆไม่คุกคามด้วยซ้ำแต่ครั้งเนี้ยแปลกมาแปลกจนแบบเธอเริ่มไม่สบายใจละแล้วลูกค้าเอสยังคงถามต่อว่าโรงเรียนสอนขับรถหรอที่ไหนหรอที่ไฮโยจิใช่ไหมใช่โรงเรียนตึ๊ดๆๆใช่เปล่าก็คือชื่อโรงเรียนชื่อสถาบันสอนขับรถอะไรเงี้ยตัวเธอก็ตอบแบบห้วนๆแบบหวังตัดจบก็ประมาณนั้นแหละไอ้ลูกค้าเอสเนี่ยก็ถามต่ออีกว่าคือจะเอาเงินที่หาได้จากการทำงานไลฟ์เนี่ยไปสอบใบขับขี่ใช่ไหมเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ตัวเธอก็รู้สึกว่าเธอแค่โกหกเธอไม่ได้จะไปเรียนขับรถเพื่อสอบใบขับขี่เข้าใจปะเธอก็ตอบไปเสร็จแบบไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยแบบประมาณว่าไม่ได้มาหาตังค์เพื่อไปสอบขับรถนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะคือเหมือนจะได้ไม่ดูเป็นคนหน้าเงินแบบมาหาเงินเพื่อไปใช้ส่วนตัวอะไรลูกค้าเอสกลับตอบกลับมาด้วยความโมโหเว้ยแบบจะไม่ใช่แบบนั้นได้ไงคืออยู่ดีก็ตะคอกกลับมาแบบเนี้ยตัวผู้เล่าตกใจมากเว้ย
อันนี้คือคุยแบบใช้เสียงเหรอ
คุยแบบใช้เสียงเลยคือสามารถใช้เสียงสนทนาก็ได้เปิดกล้องก็ได้เลยก็ได้คือแชทส่วนตัวทำอะไรก็ได้เลยเว้ยเหมือนโทรคุยกันเลย
อ๋อแบบคอกัน
ตัวผู้เล่าตกใจมากตกใจจนแบบหัวใจแทบหยุดเต้นแหละลูกค้าเอสก็ตอบกลับมาด้วยความโมโหว่ามึงจะเอาเงินที่ได้จากกูไปสอบใบขับขี่ใช่ไหมล่ะมึงรู้ใช่ไหมกูใช้เงินไปกับมึงเท่าไหร่ฮะมึงแบบกัดฟันโมโหอะแต่ยังไม่ทันที่ลูกค้าเอสจะพูดจบตัวผู้เล่าตกใจมากเว้ยก็เลยกดออกจากห้องไลฟ์ทันทีผ่านไปประมาณ5นาทีก็มีข้อความมาจากตัวลูกค้าเอสเนาะประมาณว่าเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคือขอโทษที่โมโหอะไรเงี้ยพอดีควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ คือพอรู้ว่าจะไม่ได้แชทกับหนูตึ๊ดๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกใจคอไม่ดีอย่าโกรธกันเลยนะขอโทษด้วยที่พูดรุนแรงออกไปขอโทษจริงๆหลังจากนี้ขอแชทคุยกันต่ออีกได้ไหมอะไรเงี้ยตัวเธอก็เลยตอบกลับไปเป็นข้อความเนาะเป็นพิมพ์ประมาณว่าทางนี้ก็ขอโทษด้วยเหมือนกันค่ะพอดีเมื่อกี้ตกใจมากก็เลยเผลอเตะออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คงไม่ได้เปิดไลฟ์แล้วก็คือจะไปพักแล้วเธอก็พูดต่อว่าอาจจะมี login มาอีกบ้างจนถึงปลายเดือนถ้าเวลาตรงกันก็มาแชทคุยกันใหม่นะหลังจากส่งข้อความนี้กลับไปตัวเธอก็ log out ทันทีแล้วก็ไม่ได้ login เข้ามาอีกเลยในวันนั้นจนเวลาผ่านไป2วันเธอได้กลับเข้ามา login อีกหลังจากทำงาน Part-time เสร็จแล้วพอ login เข้ามาปุ๊บไอ้ลูกค้าประจำ S เนี่ยก็เข้ามาในห้องไลฟ์แชททันทีลูกค้าประจำแชทก็มาพิมพ์ก่อนเลยว่าขอโทษนะอะไรเงี้ยเมื่อ2วันก่อนแบบขอโทษด้วยนะเธอก็ตอบกลับไปแบบไม่คิดแหละไม่เป็นไรค่ะทางนี้เอาใจใส่ไม่ดีพอด้วยแบบขอโทษเหมือนกันนะคะแล้วก็กดหัวเราะลูกค้าประจำ S ก็ยังคงถามต่อว่าหนูจะเลิกเล่นไลฟ์แชทจริงๆหรอตัวผู้เล่าก็ตอบว่าใช่ค่ะจะเลิกจริงๆจะเลิกเล่นแล้วลูกค้าประจำ S ก็ตอบว่างั้นพยายามเรียนขับรถให้เก่งๆนะตัวเธอก็เลยแบบว่าอยากตัดจบก็ขอบคุณค่ะลูกค้าประจำ S คงถามต่อว่าถ้าอยู่ในอาจิโฮชิเนี่ยใช่โรงเรียนสอนขับรถตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด driving school หรือเปล่าตัวเธอพยายามจะไม่ตอบอะไรก็คือเหมือนตอนนี้เป็นไลฟ์เปิดกล้องแล้วนะก็พยายามตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้อะไรเงี้ยคุณ S เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อโรงเรียนต่อว่าใช่โรงเรียนสอนขับรถตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหรือเปล่าหรือเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด driving garage คือเหมือนไปไล่สืบมาหลายโรงเรียนอะตัวเธอก็ทำไปเล่นแบบโรงเรียนอะไรนะแบบทำน่ารักแบ๊วแบบไปเลยเธอคิดในใจไว้ว่าไอตัว S เนี่ยอย่างที่บอกแม่งไปหาข้อมูลโรงเรียนสอนขับรถรอบๆอาจิโฮชิมาแน่นอนเธอเริ่มรู้สึกไม่ดีละไอลูกค้า S ก็ยังพิมพ์ต่อว่าหนูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหรือไอผู้เล่าเนี่ยเปิดไลฟ์แชทประมาณ6เดือนใช่ไหมเมื่อก่อนเคยบอกไว้ว่าทำเงินได้เดือนละประมาณ 50,000 ฉะนั้นเธอทำมา6เดือนก็เท่ากับ 300,000 เยนหนูเป็นผู้หญิงก็ต้องขับรถเกียร์ออโต้โรงเรียนสอนขับรถเนี่ยมีโปรแกรมสอนขับรถเกียร์ออโต้สำหรับเด็กนักเรียนก็น่าจะเป็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด driving school เหมือนวิเคราะห์ว่ามีเงินเท่าไหร่น่าจะขับรถอะไรแล้วก็เป็นเด็กนักเรียนเรียนได้โรงเรียนไหนบ้างแล้วก็เลยพูดชื่อโรงเรียนมาหนึ่งโรงเรียนเว้ยแล้วก็ถามไปที่ผู้เล่าว่าเนี่ยถูกไหมตัวผู้เล่าตกใจมากประมาณว่าคือไม่คิดว่าไอ้เอสเนี่ยที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยจะแบบตั้งใจสืบหาข้อมูลแล้วแบบเพื่อหาตัวเธอขนาดนั้นอะทั้งที่ตัวเขาแค่โกหกไปเองว่าเขาจะไปเรียนขับรถอะผู้เล่าก็เลยแบบว่าแกล้งแบบทำแบ๊วตลกแบบถึงจะถามไงก็ไม่บอกหรอกฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเอสก็เข้าใจว่าตัวเองอะทายถูกเว้ยก็แบบทายถูกละซี่ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ยตัวเธอก็ยังคงเหมือนเดิมว่าทำแบ๊วว่าไม่รู้เหมือนกันขอโทษนะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอะไรเงี้ยลูกค้าเอสก็พิมพ์มาทิ้งท้ายว่าพอจะทายถูกก็หนีอีกละเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ตัวผู้เล่าก็ชิงออกจากห้องไลฟ์เลยเว้ยทั้งที่ตัวลูกค้าเอสยังอยู่ในห้องแชทนะไม่ได้ไปไหนตัวเธอเริ่มคิดแล้วว่าลูกค้าเอสที่เมื่อก่อนเป็นลูกค้าที่สนิทกันนะตอนนี้กลับมีทีท่าเหมือนจะเป็น stalker คือเธอเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยละเธอเลยเริ่มคิดว่าจะเลิกและไลฟ์แชทให้ไวกว่าเดิมก็คือตอนแรกจากเดิมวางแผนไว้สิ้นเดือนก็คือกะจะเลิกเลยแล้วก่อนที่เธอจะ log out ปิดโปรแกรมเธอเห็นว่าลูกค้าเอสส่งข้อความมาว่าเห็นมีคนพูดกันว่าไอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด driving school ดีนะตัวฉันเองก็อยากลองไปเรียนด้วยเหมือนกันเธอรู้สึกกลัวมากพอเห็นข้อความนี้ยิ่งกลัวเลยเว้ย log out ทันทีโดยที่แบบไม่ตอบอะไรกลับไปเลยคืออย่างที่บอกที่ผ่านมาไอ้ลูกค้าเอสแสดงท่าทีพยายามจะถามข้อมูลส่วนตัวของเธอเสมอเช่นเรียนมหาลัยแถวไหนเป็นคนจังหวัดไหนอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าไอ้ลูกค้าเอสเนี่ยมักจะขอเปิดแชทส่วนตัว ซึ่งมันจะให้คะแนนมากกว่า Open Chat เธอก็เลยแบบว่าให้ AS เนี่ยเป็นลูกค้าประจำอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนจะเป็นแบบคนใจดีมีเรื่องมาคุยด้วยมากมายทำให้เธอแบบว่าเคยเผลอตอบลูกค้า AS ไปว่าตัวเธอเรียนอยู่มหาลัยที่อาจิโฮชิบ้านเกิดอยู่จังหวัดนี้อะไรเงี้ย ก็คือด้วยความที่ S เคยเป็นคนใจดีมาก่อน ก็เลยเผลอเล่าข้อมูลส่วนตัวไปเยอะมาก แต่โชคดีที่บอกแค่ว่าเรียนมหาลัยอยู่อาจิโฮชิแต่ไม่ได้บอกว่าเรียนอยู่มหาลัยไหนเหมือนบอกว่าเรียนอยู่มหาลัยที่ชลบุรีแต่ไม่ได้บอกว่ามหาลัยไหนมบูหรืออะไรเงี้ยจนมาถึงตอนเนี้ยตัวเธอเริ่มรู้สึกกลัวในตัวลูกค้าเอสละกลัวว่าจะแบบจะมาสืบหาข้อมูลส่วนตัวเธอก็เลยไปปรึกษากับแฟนแต่ยังคงไม่ได้บอกแฟนนะว่าตัวเองทำไลฟ์แชทแล้วหลังจากวันนั้นที่มาเล่าให้ฟังว่าเหมือนจะโดนคน stalk ให้แฟนฟังก็เลยไม่ได้เข้ามา login อีกเลยจนเวลาผ่านไปหลายวันเธอค่อยๆจะลืมเรื่องราวของลูกค้าเอสละเพราะว่าได้ใช้เวลาอยู่กับแฟนเนาะก็ลืมอะไรเงี้ยจนกระทั่งตัวเธอได้มาดูสมุดบัญชีธนาคารตอนประมาณช่วงปลายเดือนก็พบว่าเงินที่ได้จากการไลฟ์แชทถูกโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยละเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเงินเข้ามาอ่ะยังไม่ได้ทำเรื่องลาออกจากไลฟ์แชทนี่หว่าเธอ login เข้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะทำเรื่องลาออกเนาะแต่พอ login เข้าไปเธอช็อกเลยเว้ยเธอช็อกแบบตัวแข็งเลยที่ช่อง notification อ่ะแม่งมีข้อความเตือนว่าแบบ100อ่ะมีแชทเข้ามา100ครั้งอ่ะซึ่งอย่างที่บอกว่ามี100อ่ะไม่ได้แปลว่ามีแค่100นะแอปพลิเคชันเนี้ยมันจะถ้าข้อความเกิน100อ่ะมันจะปัดทิ้งไปเลยคือมันจะมากสุดแค่100เท่านั้นเว้ยซึ่งพอเธอลองเห็นแชทอย่างเงี้ยเธอก็ตัวแข็งค้างแล้วเว้ยพอกดเปิดเข้าไปที่ noti กลายเป็นว่าข้อความทั้งหมดที่มาจากไอ้ลูกค้าประจำ S คนเดียวเลยแล้วข้อความที่ส่งมาก็จะเป็นประมาณว่าหนูตึ๊ดตึ๊ดจะ login อีกครั้งเมื่อไหร่จะถึงปลายเดือนแล้วนะวันนี้ไม่ login เข้ามาหรอวันนี้ไปโรงเรียนสอนขับรถหรือเปล่าและถ้ามีกำหนดการอะไรบอกด้วยนะเป็นอะไรหรือเปล่าดูข้อความบ้างไหมหนีไปแล้วหรอหลังคำว่าหนีไปแล้วหรอจะเริ่มไม่มีคำว่าหนูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วนะหนีไปแล้วใช่ไหมจะปิดไลฟ์แชทตอนสิ้นเดือนไม่ใช่หรอไม่ login เข้ามาแล้วหรอหนีไปหรือยังอย่าหนีนะหนีไปแล้วหรอไม่ปล่อยให้หนีไปไหนหรอกจนข้อความสุดท้ายที่เธออ่านไหวนะอย่าคิดว่าจะหนีรอดไปไหนได้นะเนี่ยคือข้อความทั้งหมดที่เธอได้อ่านเว้ยจริงๆมันยังมีต่ออีกนะแต่เธอกลัวมากจนอ่านถึงแค่คำว่าไม่ปล่อยให้หนีไปไหนหรอกซึ่งตัวเธอช็อกมากว่าหมายความว่าไงอ่ะกูไปทำอะไรให้วะคือเธอจินตนาการไปถึงข่าวต่างๆที่ผู้ชายทำการฆาตกรรมผู้หญิงกลางคืนด้วยความหึงหวงอ่ะแบบเอาตัวลงไปเล่นอ่ะทั้งผู้หญิงเหล่านั้นอ่ะแค่ทำงานของตัวเองแค่นั้นเองอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรทางชู้สาวเลยอ่ะแล้วอย่างที่บอกถึงแม้ลูกค้าประจำจะใช้เงินอ่ะเพื่อเข้ามาแชทคุยกับเธอในห้องไลฟ์ก็จริงแต่เธอมั่นใจเลยนะว่าตัวเธอไม่เคยคุยอะไรที่สื่อไปทางความหมายชู้สาวเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นแหละด้วยความกลัวเธอก็เลยลุกไปปิดผ้าม่านลุกไปคล้องโซ่ที่ประตูทั้งที่ว่าจริงๆแต่มันไม่ได้มีความหมายเลยนะมันแค่ทำเพื่อความสบายใจของตัวเองจนเวลาผ่านไปเธอใช้ชีวิตโดยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเธอก็เริ่มรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นและคิดไปเพียงแค่ว่าเธอแค่เจอคนแปลกๆคนหนึ่งเข้าให้แต่จนมันมีอยู่วันหนึ่งมันมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นก็คือที่บอร์ดประกาศข่าวในมหาลัยมันมีข้อความขึ้นประมาณว่าระวังเกิดคดีคนเดินตามตื้อวันที่ตึ๊ดๆเดือนตึ๊ดๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยถูกผู้ชายที่คาดว่าน่าจะอายุ 41-50 59 เดินตามตื้อถามเรื่องต่างๆตลอดทางหลังจากที่กลับจากโรงเรียนสอนขับรถขอให้นักศึกษาทุกคนระมัดระวังพร้อมกับพกอุปกรณ์เตือนภัยตลอดเวลาที่ออกไปทำธุระข้างนอกในกรณีที่เกิดเหตุเร่งด่วนขอให้รีบร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมีข้อความแบบนี้ขึ้นที่บอร์ดมหาลัยซึ่งมหาลัยที่เธอเรียนอยู่เป็นมหาวิทยาลัยหญิงล้วนและค่อนข้างจะเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยตอนที่เธอเริ่มเข้าเรียนปีแรกมหาวิทยาลัยก็จะแจกอุปกรณ์เตือนภัยให้แก่นักศึกษาทุกคนที่มันจะกดแล้วมันจะดังแป้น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 อ่ะคือพอเกิดคดีมีคนเดินตามตื้อหรือมีคนน่าสงสัยเดินป้วนเปี้ยนรอบๆมหาวิทยาลัยเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จะติดประกาศที่บอร์ดคอยประกาศข่าวเสมอที่ผ่านมาเยอะสุดก็ประมาณ5ประกาศต่อ1สัปดาห์อย่างที่บอกเนาะพอมันหญิงล้วนมันก็จะมีชายโรคจิตมาเยอะแต่จุดที่เธอค้างคาใจที่สุดในการเตือนครั้งนี้คือคำว่าโรงเรียนสอนขับรถเว้ยมันทำให้เธอนึกไปถึงเหตุการณ์ตอนที่เธอได้รับข้อความ100ข้อความจากไอ้ลูกค้าเอสอะเธอรีบเข้าไปสอบถามแผนกกิจกรรมนักศึกษาประกาศเกี่ยวกับคนเดินตามตื้อเนี่ยเธอไปถามว่าใครคือคนที่มาแจ้งข้อมูลว่าโดนตามตื้อคือตอนแรกอ่ะเจ้าหน้าที่ของแผนกกิจการนักนิสิตก็ไม่ยอมบอกเธอหรอกแต่พอเธอมาแจ้งเล่าความจริงให้คนนั้นฟังว่าไอ้ผู้ชายที่เดินตามตื้อคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เธอรู้จักเจ้าหน้าที่ก็เลยยอมบอกชื่อนักศึกษาที่มาแจ้งเรื่องเนาะแล้วก็ทำการติดต่อนักศึกษาคนนั้นให้นักศึกษาคนนั้นเธอไม่รู้จักเรียนอยู่คนละคณะกับเธอแต่ทรงผมของนักศึกษาคนนั้นมันดันไปคล้ายกับวิกที่เธอจะใส่ตอนไลฟ์เว้ยนักศึกษาคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าผู้ชายที่อายุประมาณ 41-59 เนี่ยจะคอยเดินตามตื้อเธอตั้งแต่โรงเรียนขับรถจนถึงรถไฟฟ้าเลยและจะคอยคำถามประมาณว่าเป็นนักศึกษาไม่ว่าอะไรตึ๊ดๆใช่ไหมมีเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยมาเรียนโรงเรียนสอนขับรถนี้ไหมมีเพื่อนที่เรียนมหาลัยเนี่ยไปเรียนโรงเรียนสอนขับรถอื่นๆหรือเปล่าหรือรู้จักนักศึกษาที่มีลักษณะท่าทางมองจากด้านหลังแล้วคล้ายๆกับหนูแล้วแบบไว้ทรงผมทรงเนี้ยเหมือนหนูไหมอายุน่าจะประมาณนี้อยู่ปีนี้อะไรเงี้ยคือพอเธอได้ฟังคำเหล่านี้จากตัวผู้ประสบภัยเธอมั่นใจได้เลยว่าไอ้ลุงคนที่เดินตามเนี่ยแม่งคือลูกค้าประจำเอสแน่นอนและจากคำถามทั้งหมดเนี่ยมันคือเหมือนกำลังพยายามตามหาตัวเธออยู่ด้วย ซึ่งนั่นแหละนักศึกษาคนนั้นก็เล่าให้ฟังอีกว่าผู้ชายที่เดินตามตื้อบอกว่ากำลังตามหาหญิงสาวที่เป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแถวนี้ทำงาน Part-time ที่ร้านอาหารแต่ไม่รู้ชื่อจริงแต่ถ้าเห็นหน้าจะรู้ทันทีตัวผู้เล่าอ่ะเคยบอกลูกค้าประจำเอสไปว่าตัวของเธอเองอ่ะเรียนที่มหาวิทยาลัยหญิงล้วนแถวแถวอาจิโฮชิแถมบอกอายุจริงไปด้วยแล้วก็เคยบอกด้วยว่าทำงาน Part-time ที่ร้านอาหารพอเข้าจริงๆอ่ะมหาวิทยาลัยหญิงล้วนแถวอาจิโฮชิมันมีไม่กี่ที่ถ้าเอาไปเทียบกับข้อมูลอายุกับงาน Part-time แล้วลองไล่ถามไปเรื่อยสักวันมาถึงตัวเธอแน่นอนเพราะข้อมูลมันเยอะเกินไปละเธอบอกกับนักศึกษาหญิงคนนั้นไปว่าผู้ชายคนนั้นที่กำลังตามหาเธออยู่เป็นคนที่เธอรู้จักแต่ว่าไม่ได้เล่าเรื่องไลฟ์แชทไปให้ฟังนะบอกแค่ว่ารู้จักกันทางผ่าน SNS หรือแบบโซเชียลมีเดียและเธอก็บอกนักศึกษาคนนั้นไปด้วยว่าถ้ายังเจออีกคราวหน้าให้รีบเดินหนีนะอย่าไปให้ข้อมูลอะไรในวันนั้นเองเธอก็เลยตัดสินใจโดดเรียนเลยไม่เข้าเรียนชั่วโมงที่เหลือแล้วก็ตัดสินใจนั่งแท็กซี่กลับอพาร์ตเมนต์เลยพอกลับไปถึงที่อพาร์ตเมนต์เธอก็ตรวจสอบกลอนประตูหน้าต่างปิดให้เรียบร้อยตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของที่จำเป็นเว้ยแล้วก็โทรศัพท์ไปหาแฟนของเธอเพื่อที่จะขอไปพักที่บ้านของแฟนพอแฟนเธอได้แบบว่ารู้ว่าแฟนตัวเองดูไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารับที่ห้องพอ ตัวผู้เล่าไปถึงบ้านของแฟนเนาะก็ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้แฟนฟังแฟนของเธอก็รู้ว่าไลฟ์แชทเป็นยังไงก็เลยไม่เกิดความเข้าใจผิดกันว่าแบบทำงานบริการหรือเปล่าทำงานกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แฟนก็ขอว่าสัญญาได้ไหมว่าจะไม่เปิดไลฟ์แชทอีกเป็นครั้งที่2ตัวเธอก็สัญญากับแฟนว่าจะไม่ทำอีกแล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเธอก็ไปมหาวิทยาลัยไปทำงาน Part-time แต่ทั้งหมดไปจากบ้านแฟนและถ้าวันไหนเธอต้องกลับดึกเธอจะให้แฟนมารับพอมันมีคนคอยดูแลคอยปกป้องเนี่ยมันก็อุ่นใจมากขึ้นเนาะผ่านไป1สัปดาห์จนมีวันหนึ่งเธอไอ้ผู้เล่าเนี่ยมีธุระที่ต้องกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเธอเองเธอก็เลยเลือกที่จะไปตอนกลางวันพร้อมกับแฟนก็เลยไม่รู้สึกกลัวอะไรมากมายเธอไปไล่เก็บจดหมายไปรษณีย์ต่างๆที่ค้างอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็กลับมาที่บ้านแฟนก็ไม่มีอะไรไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจนเวลาผ่านไปอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆยังคงพักอยู่ที่บ้านแฟนนะไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรด้วยไม่ว่าจะที่มหาวิทยาลัยที่ร้านอาหารอะไรเงี้ยจนเธอคิดว่าไอ้ลูกค้าเอสเนี่ยน่าจะยอมแพ้ไปละที่จะตามหาตัวเธอมันก็เลยทำให้เธอเริ่มอุ่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันแต่แล้วมีอยู่วันหนึ่งวันที่ความระมัดระวังในตัวเธอมันน้อยลงเธอได้กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอตอนเที่ยงเพื่อจะไปไล่เก็บเหมือนเดิมจดหมายไปรษณีย์ที่ค้างอยู่ในกล่องไปรษณีย์อะไรเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยที่แตกต่างไปคือเธอไปคนเดียวเธอเลือกจะนั่งรถไฟฟ้าไปลงที่สถานีใกล้ที่สุดแล้วก็เดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอเองในกองจดหมายไปรษณีย์ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกใบปลิวโฆษณาจดหมายโฆษณาจากร้านเสริมสวยแต่ภายในนั้นน่ะมันมีซองจดหมายสีน้ำตาลที่ไม่ได้เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับอยู่1ซองซึ่งก่อนหน้านี้นานมาแล้วเธอเคยได้ซองประมาณเนี้ยอยู่1ซองมันเป็นซองจากผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์เธอเลยคิดไปว่าอ๋อโอเคไอซองเนี้ยก็น่าจะมาจากผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมเธอก็เดินขึ้นไปบันไดของห้องเธอตามปกติอ่ะบอกก่อนอพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่นตู้จดหมายมันจะอยู่ชั้นหนึ่งรวมกันทั้งหมดเป็นแผงใหญ่ๆถ้าใครอยู่คอนโดน่าจะนึกออกคือพอเธอเอาเคลียร์ตู้ไปรษณีย์เสร็จปุ๊บเธอก็เดินขึ้นบันไดไปที่ห้องของเธอตอนที่เธอกำลังเปิดประตูห้องเธอได้ยินเสียงบางอย่างภายในห้องเว้ยเป็นเสียงแบบกุกกักกุกกังแต่มันไม่ได้ดังมากมันเป็นเสียงเหมือนใครสักคนกำลังรื้อของอยู่ในห้องเธอเธอนั่งนึกว่าเธอเคยให้กุญแจใครไปบ้างเว้ยแต่ว่าคนที่มีกุญแจเธอจะมีแค่พ่อแม่แล้วก็แฟนเธอเท่านั้นซึ่งพ่อแม่เธอไม่ได้บอกว่าจะมาหาที่ห้องส่วนตัวแฟนกำลังทำงาน Part-time อยู่แล้วใครที่อยู่ในห้องเธอตอนนี้พอคิดได้แบบนั้นนะเธอเริ่มค่อยๆถอยกลับอย่างเงียบที่สุดเว้ยตัดสินใจเดินลงบันไดไปข้างล่างจากนั้นพอลงบันไดถึงชั้นหนึ่งปุ๊บเธอวิ่งสุดกำลังเลยเว้ยไปที่ป้อมตำรวจแล้วก็ตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังณตรงนั้นน่ะตำรวจอยู่กัน2คนก็เลยมีคนหนึ่งใช้วิทยุติดต่อกลับไปที่หน่วยขอกำลังเสริมเธอก็เลยนั่งรออยู่ที่ป้อมตำรวจเป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงรถตำรวจก็มาที่ป้อมตำรวจเนาะแล้วก็แบบว่ารบกวนขึ้นรถไปที่อพาร์ตเมนต์ด้วยกันหน่อยครับอะไรเงี้ยพอไปถึงก็เจอว่ามีตำรวจหลายนายเลยยืนเฝ้าอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์พอเธอลงจากรถตำรวจในที่เกิดเหตุก็ได้เล่าเรื่องให้เธอฟังว่าเนี่ยห้องเธอที่เข้าไปเนี่ยไม่ได้เจอใครนะน่าจะเป็นโจรย่องเบา ย่องขึ้นมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอโดยปีนเข้าทางระเบียงทุบกระจกเพื่อจะปลดกลอนประตูบานเลื่อนแบบประตูนึกภาพไหมขึ้นมาระเบียงแล้วญี่ปุ่นมันจะเป็นประตูบานเลื่อนที่เป็น2ด้านก็คือทุบกระจกแล้วก็เอามือไปปลดล็อกประตูบานเลื่อนแล้วก็เลื่อนประตูบานเลื่อนเข้ามาในห้องแต่ตอนที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุคือโจรได้หนีออกไปเรียบร้อยละตำรวจก็เลยไปรับตัวเธอมาเนี่ยเพื่อจะทำการตรวจสอบว่ามีของมีค่าอะไรบ้างที่ถูกขโมยไปบ้างตัวผู้เล่าก็เลยรีบไปเช็คเนาะกระเป๋าสตางค์สมุดบัญชีธนาคารต่างๆเนี่ยอยู่ที่บ้านแฟนในห้องเนี่ยไม่ได้มีของมีค่าอะไรจะมีก็แต่โน้ตบุ๊กของเธอที่หายไปก็คือโน้ตบุ๊กที่เธอเคยใช้ไลฟ์อ่ะก็คือสรุปว่าของมีค่าทั้งหมดในห้องที่หายไปมีแค่2อย่างก็คือโน้ตบุ๊กสมัยที่เธอใช้ไลฟ์ กับเสื้อชุดเดทที่เธอมักจะใส่ตอนเปิดไลฟ์ซึ่งทีเนี้ยพอของสองอย่างเนี้ยที่หายไปอ่ะมันทำให้เธอมั่นใจได้เลยว่าคนร้ายอ่ะคือไอ้ลูกค้าประจำ S ตำรวจก็เลยบอกว่าโอเคอย่างน้อยก็โชคดีแล้วที่ว่าเธอไม่ได้เจอกับไอ้โจรย่องเบาแบบจ่าๆแต่ตอนเนี้ยตัวเธอขวัญเสียละคือหูดับไปละเพราะว่าลูกค้าประจำ S เนี่ยได้เจอห้องเธอแล้วเจออพาร์ตเมนต์เธอแล้วการเข้ามาในห้องอ่ะแล้วขโมยโน้ตบุ๊กกับชุดเดทที่เธอใส่ไปมันทำให้เธอช็อกมากเลยเว้ยช็อกจนแบบเธอเข่าทรุดเลยตำรวจก็เลยบอกโอเคไปนั่งพักในรถตำรวจก่อนพอเธอเริ่มรู้สึกดีขึ้นเธอตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยให้ตำรวจฟังเลยพอเธอเล่าปัญหาที่เจอทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เริ่มไลฟ์จนถึงเหตุการณ์ที่นักศึกษาหญิงคนอื่นในมหาลัยโดนตามโดยผู้ชายวัย 41 ปีถึง 59 ปีแรกๆตำรวจที่ฟังก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ด้วยสีหน้าท่าทางความจริงจังของเธอแบบน้ำตาหรือการเข่าอ่อนหรือเหงื่อที่ออกอะไรเงี้ยตำรวจก็เริ่มเชื่อมากขึ้นจนสุดท้ายตำรวจก็ต้องแจ้งเรื่องนี้ทั้งหมดให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองของผู้เล่าเนาะมันก็เลยจบที่เธอตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ก่อนสักพักเพราะว่าเธอไม่ต้องการให้ไอ้ลูกค้าประจำเอสตามไปจนถึงบ้านของแฟนได้เธอก็เลยตัดสินใจนั่นแหละรีบเก็บข้าวเก็บของไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เพราะว่านั่นอย่างที่บอกถ้าผู้ชายมันไอ้เอสเนี่ยมันไปเจอบ้านแฟนมันจะเกิดเหตุน่ากลัวอะไรขึ้นก็ได้โอเคพอมาถึงบ้านพ่อบ้านแม่พ่อแม่ของเธอเป็นคนรุ่นเก่าไม่รู้จักไลฟ์แชทแน่นอนเธอเลยต้องอธิบายให้พ่อแม่ฟังว่าโดนโจรย่องเบาขึ้นอพาร์ตเมนต์แค่นั้นก็คือไม่ได้เล่าต่อว่าเป็นไลฟ์แชทเป็น stalker ตามเป็นอะไรแล้วพอเธอเอาของออกจากกระเป๋าเดินทางเนาะเธอก็นึกได้ว่ามันมีซองจดหมายสีน้ำตาลที่เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์คือเธอเข้าใจว่าเป็นซองเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนาะก็เลยหยิบกลับมาเปิดดูว่าแบบมีข้อความสำคัญอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเปิดออกมามันดันเป็นซองจดหมายอะที่เป็นกระดาษ A4 พิมพ์ข้อความมาไว้ว่าถึงหนูตึ๊ดตึ๊ดหรือชื่อในวงการเขาอะฉันคิดถึงหนูมากจนต้องมาหาไม่เห็นหนูที่ห้องหลายวันแล้วเลยถือวิสาสะเข้าไปในห้องหนูเดี๋ยววันหลังจะมาใหม่นะถ้าได้เจอกันอีกก็
เชี่ย
โคตรสยองว่ะ
คงจะดีมากเลย จาก S คือมาหลายวันแล้วอะ
โคตรน่ากลัว
เข้าใจปะแต่แค่โชคดีที่มันไม่อยู่ห้องอะแล้วมีปลอทิ้งท้ายด้วยนะว่าขอยืมโน้ตบุ๊กไปก่อนนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยววันหลังจะเอามาคืนให้กลายเป็นว่าลูกค้าประจำเอสได้โน้ตบุ๊กที่มีข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดของตัวผู้เล่าอะไปหมดแล้วเว้ยพอเธอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเธอโทรไปยกเลิกสัญญาเช่าอพาร์ตเมนต์ทันทีตัดสินใจลาออกจากงาน Part-time หยุดเรียนไปครึ่งปี แล้วหลังจากนั้นก็มาตามเรียนจนจบนะแล้วก็ขอให้ตำรวจตรวจเข้มบริเวณรอบๆอพาร์ตเมนต์ของตัวผู้เล่าแต่จนปัจจุบันก็ยังคงจับตัวลูกค้าประจำเอสไม่ได้หลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมดมันทำให้เธอเกิดการ panic เลยเว้ยเธอไม่สามารถอาศัยอยู่ตัวคนเดียวได้อีกเลยแม้แต่ให้เฝ้าบ้านคนเดียวแค่แบบแป๊บๆก็ไม่กล้าตอนเนี้ยอาการหนักสุดเลยคือไม่กล้าฟังเสียงของผู้ชายผ่านทางโทรศัพท์ด้วยไม่กล้าเล่นแชทด้วยแล้วก็เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอก็มีเพียงแค่เธอเรียนจบแล้วมีงานทำและยังคงคบกับแฟนคนเดิมอยู่จบ